สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PartyorMeal Channel นะคะ เนื่องจากวันนี้อดรนทนรอไม่ไหวนะคะ ที่จะมา reaction น้องๆ วง PiXXiE จากรายการ T-POP Stage เนาะทุกคนถ้าได้ติดตามช่องเรามาจะทราบว่าเราติดตามรายการ T-POP Stage เนี่ยมาตลอดเนาะตั้งแต่ยังมีข่าวลือว่าจะมีรายการ เราจะมาพูดถึงเรื่องน้องๆที่เราจะมา react วันนี้กันดีกว่าวง PiXXiE นั่นเองนะคะ ช่องเราก็เพิ่งจะทำ react MV น้องไปเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะตอนที่เราดู Dance Practice เนี่ยน้องทำได้ดีมาก inner เอยเรารู้สึกว่าอ่ะวงเนี่ยเด็ด จริงๆ เราอยากเห็นบน stage แล้วว่าเขาจะทำ stage ออกมาแบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่าว่าโชว์ของน้องๆอ่ะจะเป็นยังไง เพลงเด็ดของ PiXXiE จากรายการ T-POP Stage ค่ะ โอ้ ว้าว มาเบล สวยมาก มาเบลคือแบบ โอ้โห ช็อตวิ้งเมื่อกี้คือแบบ มาเบลเหมาะกับการเป็น visual จริงๆนะทุกคน อ๋อ เราพิมพ์มาเมื่อกี้คือเท่เท่มาก ว้าว อิงโกน่ารักมาก สวยหวานมาก oh my god เราชอบการจัด stage แบบนี้ทุกคนมี prop ว้าว โอ้ อ้าว oh my god นี่คืออะไร มัน เธอทุกคน oh my god น้องทำ โอ้ ว้าว oh my god โอ้ โอ้ my god เปิดดีมาก เปิดว้าวมาก oh my god โอ้ยเสียงดีมาก โอ้ โอ้เราชอบสไตล์ของน้องๆมากเลยอะจริงๆ โอ้ชอบเสียงว่าป้ายมาก พิมมาอย่างเท่เลยเอาจริงๆพิมมาคือแบบ character ชัดมาก เออไม่ใช่แค่พิมมาทุกคนเลย คือ character แต่สามคนเนี่ยคือแตกต่างกันชัดเจนมาก ทุกคน เราชอบการใส่กางเกงยีนแล้วใส่ส้นสูงอะ
แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะรับรัก เธอคงคิดว่าต้องทำอะไรที่ยากยากความเป็นจริงที่ฉันต้องการนั้นมันง่ายมากแค่เธอเป็นคน
เสียงมาเบลคือเท่มาก
โทรหาฉันแค่ตอนคิดถึงจริงๆอยู่
โอ้ อิงโกน่ารักมาก
มั่งไม่ยอมมั่งแล้วเธอจะมองจะรักไม่ต้องโน่นนี่นั่นมาเพื่อจะเอาใจ
โอ้ย
เชื่อว่าเธอจริงใจแค่เธอน่ะรักฉันก็รักเองและงี้สไตล์
โอ้
ก็ไม่ต้องรักเธอได้ไหมแล้วฉันจะฟัง
โอ้
จีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อย่าให้
น้อง eye contact ดีมากเอาจริง มุมกล้องก็ดีขึ้นนะเนี่ยมุมกล้องรายการอะดีขึ้นมากๆโอ้ ชอบมุมเมื่อกี้ นี่ เออ เออ เอาจริงๆนะมี backup ก็จริงแต่ว่า3คนอะ ดึงดูดความสนใจเราได้ดีมากๆเราไม่ได้สนใจ backup เลยทุกคนจริงๆว้าว ปังมาก โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ ช่วยด้วย ไม่นะ เสียอาการแล้วก็ โอ้ my god มาเบลอยู่ โอ้ ดี ดี มาก ทำ stage ได้สวยจัง เราอยากเห็น stage แบบนี้ท่อนเปิดมาคือดีมากเต้นเข้าเพลงคือว้าวทำไมเดียทุกคน ดี ไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนมันออกมาจากการ reaction หมดแล้ว จบคลิปเลยแล้วกันนะ อย่าลืมไปติดตามน้องๆ PiXXiE นะคะ ทุกคนเลยน้องพิมมาอิงโกะแล้วก็น้องมาเบลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพวกเรา PartyorMeal Channel บ๊ายบาย